มันมีคนโทรมาแกล้งหนูว่า มันมีคนโทรมาแกล้งหนู มันมีคนมาว่าหนู มันว่าหนูใจร้าย แล้วคนไม่ดีแล้วก็มาโทรมาทำเพื่ออะไร ก็บอกว่าเราเปลี่ยนชื่อแล้วเขาไม่รู้หรอคะ เราจะเสียใจด้วยค่ะ เราหางานทำเราหากินลำบากเนี่ย แล้วทำไมถึงจะมาว่าหนูด้วยอ่ะ ทำไมโทรมาแกล้งแบบนี้ล่ะ นิสัยเสียมากเลยนะ คนไม่ดีไม่อยากคบมัน คนโทรมาเรามาแกล้งทำเพื่ออะไร เราควรเราต้องทำมาหากิน แล้วเราโทรแล้วจะมาถึงว่าเราทำไมล่ะ เรามาว่าเราทำไม เราเสียใจด้วย คนไม่ดีอ่ะ เราจะเสียใจด้วยอ่ะทำไมถึงมาว่าเราอ่ะ ตอแหลสันดาน